สวัสดีครับบอกแวกครับวันนี้เราไปกินตามรางรถไฟกันแต่ไม่ใช่รายการกินตามครับเป็นรายการวอกแวกจวบ
โอโคโนมิยากิ
โอ้ยนั่นไงนั่นไงที่คนเยอะๆนั่นน่ะอืมอืม
อืมอืม
อืมคุ้มค่าแก่การนั่งรอเดินมาหา
อืม
เย้
พี่ใจเย็นๆใจเย็นใกล้แล้วหมดค่ะ
มึงไปเอาปลาเหี้ยอะไรไหมกูเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ยังอยู่ที่เดิมเลย อยู่ที่เดิมเลยเหรอไม่แล้วแบบไม่ขยับแบบจริงจังเลยอะ ร้านเปิดทั้งปีปิดวันนี้วันเดียวเกิดแต่กับกู บอกแวก Love Hotel
มีอ่างช็อกโกแลตด้วยพี่
เออเออนี่ก็น่ารักอ่ะอยากเข้าอ่ะอยากไปดูห้องเขาว่าเขาเป็นไงอ่ะ
นี่ไงพี่มันมีรูป
ไม่แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่รายการกินตามนะเพราะว่าเราคิดว่าเราคุยกับคนญี่ปุ่นไม่น่ารู้เรื่อง
ใช่
คือวันนี้จะพาไปกินในรางรถไฟคือใน
<laughs> มีของกินด้วยเหรอ
ญี่ปุ่นอะถ้าเป็นบ้านเรานะจะเป็นแถวแม่น้ำสมัยก่อนเนี่ยริมน้ำเนี่ยจะมีร้านอาหารเก่าแก่ร้านอาหารอร่อยเยอะมากแต่ในญี่ปุ่นนะต้องรางรถไฟรางรถไฟเขามีเขามีมาเป็นร้อยปีแล้ววันนั้นเราลงไปเลย
อืม อ๋อ พี่รู้เหรอไปทางไหน
ยังไงก็ได้อยู่ในญี่ปุ่นยังไงเราก็ไม่หลงเราอยู่ในเมืองญี่ปุ่นเราเคยหลงเหรอน้อง
จำได้นะหลงอยู่
ไปที่ไปที่คนนี้เลยเดี๋ยวเราไปอุเอโนะครับ
อูเอโน
เมื่อกี้น่าจะพูดว่าอุเอโนะแต่จริงๆเราไป Umeda อุเอโนะเหมือนจะอยู่โตเกียว
อ้าว
ตอนนี้เราจะไป Umeda station ที่เขาบอกเป็นรถไฟที่ยุ่งที่สุดในญี่ปุ่นนะ
อืมคือคนเยอะอย่างนี้เหรอคะมันยุ่งยังไง
ใช่ Umeda เนี่ยเขาบอกสมัยก่อนที่ชื่อ Umeda เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นทุ่งบ๊วย
โอ้
มันเป็นอุเมชู
อ๋ออูเมะก็คือบวยเหรอ
เออแต่ว่าก็มีแบบมาถมที่ดินแล้วก็กลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหญ่เลยของ
อ๋อ
โอซาก้าคนญี่ปุ่นนี่มาอยู่ที่นี่ก็ต้องต้องเดินนะ
ใช่หนูชอบนะอากาศมันเย็นนะอากาศมันดีอะดูดิลมมันพัดอะ
วันหนึ่ง สองสามโล
โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
เมื่อคืน
หนูมี subscribe จากญี่ปุ่นเพิ่มมาสามคนนะคะเมื่อวาน เปิดตลาดมาแต่ที่ต้องสงสัยคือเราไม่ได้มีกล้องอะไรแบบใหญ่เลยเราถ่ายโทรศัพท์อะแล้วเราไม่ได้ถ่ายจริงจังด้วยพี่เราแค่ถ่ายเหมือนอ่ะเหมือนแบบคนไปเที่ยวกันถ่ายกันนะแล้วเขารู้ได้ไงอะ
ไม่งั้นแสดงว่าการคุณออกสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่
ว้าวอย่างเงี้ย
ตอนแรกอะปิมมาบอกว่าเราทำกินตามคนญี่ปุ่นกันไหมซึ่งจริงๆมันดูน่าสนุกนะแต่เขาเป็น introvert อะเพราะฉะนั้นเราเข้าใจ feel ของ introvert ว่าแบบถ้ามีคนเข้ามาคุยมัน
เออ
มัน
ยากมันยาก
มันดูน่ากลัว
ตกใจเนาะขอตกใจอะเหมือนเราเป็นมิจฉาชีพด้วยอะ
ใช่ก็เลยบอกว่างั้นหาย่านนี่แหละเข้าไปกิน กินตามรางรถไฟไปเลยไปเดินทาง
สถานี Umeda นะครับหนึ่งในจุดเชื่อมต่อที่พลุกพล่านและก็สำคัญที่สุดของญี่ปุ่น เป็นหัวใจหลักของการเดินทางในภูมิภาคคันไซ เชื่อมเมืองใหญ่ๆ อย่างโอซาก้า เกียวโต โกเบ และก็นาราทำให้สถานีแห่งนี้รองรับผู้โดยสารจำนวนมหาศาลถึงหลายแสนคนต่อวัน นอกจากบทบาทด้านการเดินทางสถานี Umeda ยังเป็นศูนย์กลางแห่งไลฟ์สไตล์ความบันเทิง การรวมร้านแบรนด์ดัง ๆ อาหารรสเลิศแล้วก็คาเฟ่เก๋ๆไว้ในที่เดียวเลยจ้ะบอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้เป็นแค่สถานีรถไฟแต่ยังเป็นจุดหมายปลายทางที่ครบทุกความต้องการของนักเดินทาง
สมกับคำเล่าลือนะที่เขาบอกว่าเป็นสถานีที่คนเยอะยุบยับมากแต่เขาจัดการคนเร็วมากอ่ะสุดยอดเลย
ตอนนี้งงไปหมดแล้วลานตา
คือมาที่ญี่ปุ่นอ่ะเวลามันต้องแบบเป๊ะเพราะว่าแต่ร้านไม่แต่ละร้านอ่ะบางอันคนมันเยอะมากมันอะไรไปโอโคโนมิยากิเนี่ยคือเป็นโอโคโนมิแปลว่าอะไร
พิซซ่า
ไม่ใช่ โอโคโนมินี่คือแล้วแต่เลือกสรร
เอาเหรอ
หมายถึงว่าไอ้นั่นน่ะคุณจะเอาไปเอาไปใส่อะไรก็ได้แล้วก็มีความเป็นแป้งแพนเค้ก ผสมกับกะหล่ำปี
อ๋อ เขาก็เลยเรียกว่าพิซซ่าญี่ปุ่น
อ่าแล้วเป็นอาหารของของคนแถวคันไซแถวโอซาก้า
อ๋อ
ไป เราเลยมาแล้ว
โอโคโนมิยากิ
โอ้ยนั่นไงนั่นไงที่คนเยอะๆนั่นน่ะ
どうでもいいようなことをダダダダダ言ってる。
เนี่ยน่าจะมีเป็นร้อยคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราดูวิธีการจัดการคนก็เลยว่า คนเป็นร้อยคนเนี่ยเขาจะคือเขาจะคือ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 อ่ะเราเนี่ยสมมติเป็นคนที่ร้อยเขาจะเคลียร์คนที่ร้อยอย่างเราได้ในเวลากี่นาที
ตอนนี้เวลา
จับเวลาเลยสิบโมงสามนาที
ตอนนี้สิบโมงสามนาที
ต้องถ่ายอย่างนี้เพราะว่าจะได้ไม่ติดคนอื่น
อุ้ยแต่ว่าอย่างนี้
โอเค ต้องไปกินที่อื่น
นี่เขาจัดการเร็วนะชอบการที่เขามีรูปให้เห็นเลยว่าจะกินร้านหรือเทคเอาเวย์
ใช่ต้องให้ดูอย่างนี้ว่าหนึ่งคือให้เมนูมาเลือกสองคือจะกินข้างในหรือ
อืม
take out แต่พี่ทำการบ้านมาแล้วว่าถ้า take out อะเร็วกว่า กินข้างในมันต้องรอแบบรอ
อ๋อ
turn โต๊ะแต่ด้วยความกินข้างในอ่ะมันก็ได้ความร้อนๆของโอโคโนมิยากิไงต้องไปหาที่กินอ่ะเดี๋ยวเล็งที่กินก่อนเขาบอกให้เดินออกไปตรงนู้นคือที่มากินตามรางรถไฟเนี่ยเพราะว่าการเดินทางช่วงแรกของเขามันเป็นการเดินทางรถไฟทั้งหมด
อืม
มันก็เลยทำให้พวกร้านอาหารร้านอาหารที่เป็นแบบสำหรับคนเดินทางผ่านที่สมัยก่อนอาจจะเป็นเพิ่งเริ่มต้นแต่พอมันผ่านยุคร้อยปียุคห้าสิบปียุคอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบคนญี่ปุ่นที่มาแสวงหาการกินตามเส้นรางรถไฟเนี่ยเยอะมากพี่ก็เข้าไปหาตาม
ซึ่ง
foodie แบบ ของรถไฟอ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วว่าญี่ปุ่นเป็นแทบทุกที่ทุกเมืองเลยเนาะที่สถานีรถไฟต้องมีของกินเยอะๆอะพี่
อืม อืม
อุ้ยอุ้ยคิวรันแล้วคิวรัน
More moments later.
คุณครับ ปิดปิดร้านครับ
<laughs> ร้านปิด
คือ ร้านเนี้ยเป็นทาโกยากิ
ใช่
แต่ว่าร้านที่เราหาคือโอโคโนมิกิจิซึ่งปิดอยู่วันนี้ซึ่งปิดอยู่วันนี้
ปิดวันนี้วันเดียวเลย
ใช่ กิดแต่กับกู นะครับร้านเปิดทั้งปีนะปิดวันนี้วันเดียว
<laughs> แต่ว่าทาโกยากิก็อร่อยเป็นร้านดังเหมือนกัน
ใช่อยู่เส้นเนี้ยอยู่ใกล้ๆกันเลย
เอางี้พี่สารภาพกับคนดูไปเถอะว่าตอนแรกอะพี่เข้าใจผิดคิดว่าร้านนี้คือร้านโอโคโนมิยากิ
อ่ะก็เมื่อกี้ที่พูดตอนเริ่มต้นนี่ไง
ไม่พี่บอกว่าร้านปิดแต่จริงๆแล้วพี่เข้าแถวผิดตั้งแต่แรก
อ่าเข้าใจผิด
<laughs>
แต่เป็นคนชอบโอโคไอทาโกยากิอยู่แล้วอยู่แล้วเลยชอบกว่าโอโคโนมิยากิมากๆอืม
ทาโกยากิ ไอเฟรมก็ชอบ
เอาแบบใส่แบบฟูๆอย่างเงี้ย
ฟูๆเลยเหรอคะ
เอออย่างเงี้ยเพราะไหนๆเรามาผิดแล้วเราต้องแบบเอาดูยิ่งใหญ่สุดตอนนี้สิบโมงสิบเจ็ดถึงคิวเราแล้วนะฮะเร็วนะประมาณสิบนาทีอ่ะใช่ไหม
เร็วมาก
สิบสี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย
พี่แต่ต่อให้ต่อให้ถึงเป็นแบบนั่งกินในร้านอะก็ turn โต๊ะเร็วมากนะ
อืม คนนี่คือเหมือนเป็นแป้งแบบเซมเบ้อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เหมือนจะมีความกุ้งกุ้งอ่ะใช่ไหมคะ
นะ การกินข้าวของญี่ปุ่นน่ะไม่ว่าจะเป็นการที่จะกินข้าวเช้าหรือข้าวกลางวันน่ะเขาใช้เวลาเร็วมากพี่เพิ่งไปสัมภาษณ์คนที่ทำ salaryman ใน
ญี่ปุ่น
ในญี่ปุ่นน่ะเขาบอกว่าปกติคนไทยเราอ่ะพักเที่ยงประมาณหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมของคนญี่ปุ่นคือห้านาทีห้านาทีกินข้าวแล้วกลับเลย
ฮะ
เกินไปเปล่า
เร็วจัง
ไม่มี take time กินแล้วถ้านั่งต่อนี่คือโดนว่าเดี๋ยวเนี้ยได้วัฒนธรรมแล้วเดี๋ยวกลับไปใช้ที่กรุงเทพด้วย
น่าจะไม่ได้นะพี่
อ่ะ
มีคนไม่ยอม
อืมอร่อยแต่ว่าไอ้แป้งนี้พอมันโดนลมแล้วมันเหมือนข้าวเกรียบกุ้งอ่ะ มันจะเหนียวเหนียวรสชาติมันก็
ทาโกเซนค่ะ
ทาโกะพี่ว่าอันนี้มีไว้สำหรับคนที่เดินกินอ่ะ
รีบๆอันนี้เป็นทาโกยากิแบบ
เออ
original ส่วนอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นแบบ best seller ของเขาก็คือเป็นหัวหอมและมายองเนสอันนี้แบบ
อืม
original ก่อนนะคะ
ร้อน
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โอ้โอ้
<laughs> แล้วก็ขยะของญี่ปุ่นนี่คือเวลาที่เขาเคลียร์เนี่ยเหมือนอย่างที่เราอยู่โรงแรมอ่ะเห็นว่าข้างล่างเขาบอกว่าถ้ามีขยะเปียกหรือเศษอาหารน่ะห่อลงมาด้วยแล้วมาทิ้งที่ล็อบบี้เพิ่งเคยเห็นนะว่าล็อบบี้โรงแรมรับขยะเปียกด้วยทุกคนครับสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มไป
โห
อืม
อยากกินด้วย
ชอบหัวหอมหัวหอมอร่อย
ขอเจาะรูแล้วเป่าก่อนเทคนิคการกินทาโกยากินะคะสำหรับคนกลัวร้อนคือเจาะรูเข้าไปแล้วก็เป่าเข้าไปในรู
อืม เคลียร์คนเร็วมากประมาณสิบสี่นาทีป่ะวะสิบสี่นาทีเราได้อะจากคนเป็นร้อยนะตอนแรกที่เรามองใช่ไหม
คิวเป็นร้อยเลยอร่อยมาก
น้อง แล้วเขาไม่เร่งด้วยนะเขาก็ทำแบบชิวๆของเขาอะแต่ระบบเขาเร็วมากจะบอกว่าที่พามานั่งกินตรงนี้เพราะอะไรเพราะร้านต่อไปอยู่นี่แล้วร้านต่อไปที่ผมจะพามานี่คือขนม
โอ้โอ้ โอ้โอ้
เพราะไม่มีใครฟังกูละ ร้านต่อไปที่จะพาไปนี่คือร้านขนมฝรั่งเศสตรงนี้เลย
ว้า
นี่เลย
เฮ้ยแต่ว่าดูไม่ได้คนเยอะมากนะพี่
อืม คุณก็รู้คนญี่ปุ่นเขาไม่ได้แบบกินขนมทุกวัน
ไม่หมายถึงเราไม่ต้องรอไง
เออไปร้านต่อไปกันครับ คือร้านนี้เขาบอกว่าของที่ต้องมาสั่งอ่ะคือไอ้สี่เหลี่ยมไอ้กรีนเนี่ย
แต่มันมีหลายไส้นะพี่เล็งไว้เป็นไส้อะไร
ไม่รู้เลยอ่ะ
อุ้ยมีไส้ไส้มัสคัดด้วย
นี่ ใช่เอา drink set ด้วย
Can I have this one and this one?
คือร้านมันเล็กมากเล็กแบบคิดว่าน่าจะสิบสองตารางเมตรได้ป่าววะประมาณเล็กมากๆอ่ะแต่ว่าคนเข้าตลอดเลยนะแล้วก็เป็นขนมแบบสไตล์ฝรั่งเศสคือผมก็เรียกชื่อไม่ถูกอ่ะมันจะเป็นในรูปหอยนะพุ่งแล้วก็เป็นรูปไอ้พวกขนมที่มันฮิตอยู่ในไทยช่วงหนึ่งที่มันเป็นแบบคล้ายๆรูปถ้วยอ่ะ
ได้ขนมมาชิ้นหนึ่งก่อน
อันนี้คืออัน อันนี้คืออันที่พี่สั่งใช่ไหมเนี่ยขนมเลยเนี่ยที่มันจะเค็มๆ
ชื่อว่ามันมันมันชื่อว่าอะไรนะ
มันเป็นขนมแบบพวกที่เขาเรียนทำขนมอ่ะไอ้พวกแบบนี้ทำยากมาก อืมถูกต้องมากข้างนอกมันจะเป็นแบบถ้าจะเอาให้คล้ายสุดในภาพที่เราคิดนะคือบ้าบิน
โอ้เหรอคะ
แต่เป็นแบบอืมคุณต้องลองอ่ะอ่ะ ให้ให้นิดเดียวพอ
อุ้ย ลองแค่นี้มันไม่เห็นภาพเอ้ยไม่ได้กิน
มันเปลืองอ่ะ
ยังไม่รู้รสชาติเลยเพื่อนขอครึ่งหนึ่งอุ้ยความแป้งความอย่างอ่ะอุ้ยอร่อยมาก รสชาติคล้ายแครมบูเล่
อ่าเพราะมันเป็นขนมฝรั่งเศสเหมือนกันคนที่แนะนำที่แบบผมเข้าไปดูใน Foodie อ่ะคือไม่ใช่คนญี่ปุ่นด้วยนะแล้วไม่ใช่คนไทยด้วยเป็นคน ออสเตรเลียเขามาแนะนำซึ่งแบบอร่อยจริงแต่ว่าของเด็ดยังไม่ออกนะ
โอ้ ยังค่ะ
ของเด็ดต้องรอก่อน
Fifteen minutes later.
ซึ่งอันนี้ข้างในมันน่าจะเป็นเมอแรงซึ่งเป็นลูกเกาลัดเอามาบดมาทำอะไรสักอย่างวิธีการมันแบบยุ่งยากวุ่นวายแต่เราไม่รู้เรากินก่อน อืมโอ้โหอร่อยอ่ะเมอแรงนี้อร่อยมากอ่ะทุกคนถ้าคุณจะต้องมาที่ Umeda อยู่แล้วนะเสียเวลาหน่อยออกมาทางออกเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ใน description นะแล้วไส้ข้างในมันเป็น
อุ้ย
อือหือไม่อร่อยไงไหวอ่ะ
นอเอยอนเนยหรือเปล่าหรือว่าคืออะไรคะครีม
มันเป็นคล้ายๆไอ้ครีมตีไข่อ่ะเกาลัดครับทุกคน
อันนั้นคือเกาลัดเหรอคะโอ้ยเกาลัดน่ากินจัง
เออผมเป็นคนที่ชอบใส่มะขามเป็นทุนเดิม
แต่ตอนหนูจะสั่งพี่บอกว่าใส่มัสคันมันจะเข้าเหรออย่างงี้
มัน ใส่มะขามมันกินกับอันนี้ได้ด้วยหรอ
เดี๋ยวชิมให้ดู
แต่ฉันเป็นคนหาร้านนี้มันนะถ้ามีฉันอ่ะพวกแกก็ไม่ได้กินมันหรอก
อืมเข้ามากแล้วความสดชื่นของวิปครีมอ่ะ
แล้วพอกินเสร็จอ่ะก็จะมีน้องนกอ่ะมาลองกินต่อกับพวกเรา
น้องว่าน้องเลอะแล้วนะ หันมาดูไหม
เฮ้ย มีอีกจานหนึ่ง เผือกอะพี่ ซับซ้อน
อ่ะพี่รักกันไหม
ปากเปื้อนปะวะ อะไรถ้าถามผมนะเกาลัดเหมาะกว่า
จริงเหรอ
เพราะอันนี้มันไปทางสดชื่นไงแล้วขนมภาพรวมทั้งหมดมันมีความนัวๆขอเช็ดทิ้ง
จำรับ
เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปนะครับเป็นร้านที่คนต่อแถวเยอะมากแล้วก็เป็นร้านที่บอกได้เลยว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยความตั้งใจคือร้านนั้นคือ Top of the week of the รถไฟ
อ๋อแถวนี้เลยอ่ะ
of everything เลยอ่ะข้าวหน้าปลาไหลแบบสุดไปครับ
วอกแวก
พี่ตอนที่พี่ให้ดูรูปอ่ะมันยั่วมากเลยอ่ะอยากเห็นของจริงแล้วอ่ะ
อันนี้แหละของที่จะต้องมาดูคือตรงปกไหม
จริงมันยั่วมาก
ไม่ตรงปกก็คือให้ค่าแท็กซี่กลับบ้านไปเลย
โอ้โห ร้านอยู่ไหนเนาะ
อากาศเย็นนะวันนี้พี่ว่านี้สักสิบสิบแปดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ยี่สิบองศา
อ๋อยี่สิบโอเคกำลังแบบใส่เสื้อกล้ามสบาย
หูเอาจริงๆหนาวนะคะทุกคนทำเล่น
เดี๋ยวขอ search อีกหน่อยว่าลงไปข้างล่างยังไง ยังไงโอเค
คำนวณด้วยสายตาเมื่อกี้เกือบร้อยคนอีกแล้ว
อันนี้พี่ว่าเยอะกว่าร้านร้านเมื่อกี้อีกนะเราไปทัน sound check ไหมอ่ะมีเวลาชั่วโมง ดูดิว่าเขาจะเคลียร์ได้ทันหนึ่งชั่วโมงไหมเดี๋ยวเรารอไปก่อนเลยแล้วเช็คเลยนะตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ไหมสามสิบเท่าไหร่
สามสิบแปดค่ะ
สิบเอ็ดสามแปดดูที่จะเคลียร์ถึงเราถึงกี่โมงครับเนี่ยร้านโซนในโซนรถไฟอ่ะมันจะแบบ
น่ากินทุกร้านเลย
ระหว่างนี้ที่ให้ให้ปิมรอร้านข้าวหน้าปลาไหลหาอะไรแบบชิลๆเล็กๆกินไปก่อน
親友だよとか言ってた。あいつは高校行ったら
Excuse me, this one and pudding.
説教マウント有料。
ที่เราสั่งเมื่อกี้นี้ก็ สองพันหกร้อย เยนนะซึ่งตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะตอนนี้เงินมันตกนะห้าร้อยแปดสิบแปดบาทสั่งไปขนมไปสามอย่างน้ำสองก็ราคาโอเคนะฮะราคาเข้าใจได้เลยแล้วก็เวลาที่เดินทางโดยรถไฟ ตอนสมัยที่แบบมาเที่ยวกับเพื่อนๆนี่ก็คือพวกขนมพวกตามรถไฟอะไรเงี้ยมันแบบเทคเอาไว้ไปที่บ้านอะอร่อยทุกอัน
เขามีขนมแบบวันฮาโลวีนด้วยนะพี่
เหรอ
เนี่ยจัดบูธไว้อยู่
เท่าที่มีว่าน่าจะแดกไม่พอแล้วเพราะว่า <laughs> ตอนนี้คนที่กินอีกคนหนึ่งไปต้องไปต่อแถวรอ
นี่ข้างบนมันเป็นวุ้นๆปะ
นี่เป็น เออเป็น fruit tart แบบเดี๋ยวนี้ก็ฮิตทำให้มันเป็นวุ้น อืมแล้วขนมหวานญี่ปุ่นเนี่ยมันแบบร้านไหนก็ได้จริงๆนะ
ผมรู้สึกว่าขนมหวานญี่ปุ่นมันไม่หวานมากอะพี่
ใช่มาที่พุดดิ้งนะพุดดิ้งนี่ถ้าดูใกล้ๆนี่
มันไข่ตุ๋นเลย
จะ มึงจะเห็นเหมือนเป็นลาใช่ไหม
ใช่จุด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 
อันนี้คือวานิลาแท้นะ
อ๋อ
หูแล้วดูแบบ
อืมเนื้อ
เนื้อมัน อือหือไอเฟรมโคตรดี
อืม
โคตรดีทุกคน
ดีจริงพี่
พุดดิ้งญี่ปุ่นนี่อร่อยมากขนาดเป็นพุดดิ้งแบบสมมุตินะขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะยังอร่อยเลยแต่อันนี้มันเป็นแบบ homemade อะอันนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆ shortcake แต่ว่าพื้นข้างล่างเขาเป็นแบบ
เค้กสตรอเบอรี่
feel ทาร์ตนะ อืม รสชาติที่ถูกต้องอันนี้แม่งร่วนแบบหายเข้าไปในปากเลยรวมกันเป็นหนึ่งเดียว มึงจะมาญี่ปุ่นยังนะ
ครั้งแรกคือ
เนี่ยเหรอ
ใช่
เมืองญี่ปุ่นเป็นไงมั่ง
มันต่างกันลิบลับเลยต่างกับประเทศเราอ่ะ
ระบบระเบียบเขาแบบ
อ่าถ้าผมเมื่อคืนนะพี่ที่มาถึงเราไปกินข้าวใช่ไหมที่ผมเดินไปเดินไปกับพี่ปิ่มอะมันมีที่มืดนะพี่แต่มันไม่เปลี่ยวอะมันมืดแบบไม่เปลี่ยวอ่ะแต่มันไม่น่ากลัว
คือญี่ปุ่น อืม คือ ญี่ปุ่นเป็นเมืองที่เขาบอกว่าถ้ามาเที่ยวอ่ะคือสวรรค์เลยแต่ถ้ามาทำงานมึงอาจจะเป็นนรกของมึงก็ได้ การทำงานระบบระเบียบเขาแบบเขาแบบสุดอะที่กูไปสัมภาษณ์คนที่ทำงานที่ญี่ปุ่นอะเขาบอกว่ากลับก่อนเจ้านายเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยต้องรอให้เจ้านายลุกออกจากที่ทำงานก่อนมึงถึงจะกลับได้แต่ถ้าสมมุติว่าลุกไปแล้วเนี่ยแต่กูบอกว่าไปดื่มกัน
ต้องไป
ต้องไป แล้วก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนญี่ปุ่นเวลาเที่ยวมันเที่ยวหนักเวลาเขาทำงานเขาทำแบบเต็มร้อยอ่ะ
ทำก็ทำเที่ยวคือเที่ยวพี่ว่าได้ยังหรืออีกสักร้านก่อน
กูเริ่มจะอิ่มแล้วเนี่ย ขอซื้อเป็นแบบของกลับได้ไหม
ได้
ของที่มันห่อแล้วกลับเป็นของฝากอ่ะมันเยอะนะเดี๋ยวไปดูกัน ให้
อันนี้คือซื้ออย่างเดียวดูแพ็กเกจดิ
แม่แพ็กเกจเอาไปฝากปริมปะเจอกันครับ
วอกแวก
พี่ยังอยู่ที่เดิมเลย
อยู่ที่เดิมเลยเหรอ
แต่มีคนถอดใจไปหลายคนแล้วเหมือนกัน
เหรอไม่แล้วแบบไม่ขยับแบบจริงจังเลยอ่ะเมื่อกี้เราไปเป็นแบบเท่าไหร่วะสิบห้านาทีป่ะ
ยี่สิบนาที
ยังไงมันต้องอร่อยสิวะรอกันนานขนาดนี้
จะเป็นเอ้ยฮัลโหลเฮ้ยเคเมล่า <laughs> แกจริงไหมที่เขาบอกว่าเด็กเจนพวกเราอะเติบโตมากับความกลัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 กลัวกลัวเดี๋ยวกลัว
เห็นไหม react
เมื่อกี้ผมถ่ายมาจากท้ายแถวมาถึงหน้าแถวและหน้าแถวตอนนี้เป็นเรา
อุ้ย
สุดเท่
ตอนเนี้ยชั่วโมงแล้วป่ะ
เออใช่อีก
ใช่พี่ชั่วโมง
อีกสิบนาที
อีกอีกสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งได้จับเมนูแล้วว่า
นี้เลย
มันมีทั้งปลาไหลทั้งเนื้ออันเนี้ย
อ๋อ
พี่ใจเย็นๆใจเย็นๆใกล้แล้ว เนี่ยคือจิตวิทยาเลยอะยิ่งเราแบบใกล้จะได้เท่าไหร่อะมันยิ่ง
ยิ่งความหิวเหมือนยิ่งปวดฉี่แล้วยิ่งใกล้ๆห้องน้ำ
แล้วรู้ป่าวว่าถ้าเขาเดินออกมาบอกว่าหมดค่ะ
มึงจะเปิดร้าน แค่เที่ยงหรือไงป๋า
โอ้ยพี่ใจเย็นๆสมมติพี่เขาเดินมาแบบปลาไหลหมดค่ะ
มึงไปเอาปลาเหี้ยอะไรมาให้กูแดก ใหญ่เลย
เอาบิ๊กบิ๊กโอเค
อะไรพี่
นี่ไงต้องทำอย่างนี้
รูปพนักงานเขาน่ารักอ่ะ
ซึ่งปลาไหลญี่ปุ่นเนี่ยหน้าตามันแบบหน้าตามันน่ากลัวเหมือนกันนะ
มันเหมือนรูปนี้เลยเหรอคะ
ใช่มันก็เป็นแบบเอายิงมันก็คล้ายๆปลาไหลไทยบวกกับปลาช่อน
อ๋อ
ปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้ารวมถึง อาหารมาเนี่ยน่าจะมีชั่วโมงกว่าด้วยตัวร้านเขาอะมันแค่ร้านนี้ใช่ไหม มันแค่นี้ใช่ไหม
ใช่แค่นี้เลยค่ะสิบโต๊ะสิบโต๊ะ
ประมาณสามสิบคนอ่ะเทิร์นหนึ่งเขาได้ประมาณนั้น
ชอบมากคนมี passion ในการทำงาน
งั้นนะ
ฮัลโหล <laughs> ดีละดีละ
เล่นกล้องเล่นกล้อง
สเต็กเลยอ่ะ
นี่ชอบนี่ชอบ
สเต็กเลยอ่ะ すみません。おミスできました。เขาดู nice อ่ะชอบเขาดูมีความสุขในการทำงานโอ้
อ๋อนี่ไซส์ S
ใช่ไซส์เล็กค่ะ ชอบที่ข้าวเขามันเป็นสีนี้แต่มันคือข้าวอะไรอ่ะข้าวผัดเหรอ อุ้ยปลาไหลน่ากินมากดูข้างในดิดูเนื้อข้างในดิ
อิตาดากิมัส
อุ้ยมันใส่ซอสได้นะพี่
ไม่ต้องใส่เลยพอดีแล้วอร่อยเลยเป็นเหมือนแบบข้าวผัดซอส
เอ้ยข้าวอร่อยมาก
ยา เย
イエ
้
ーイ。はい、もう失礼します。よいしょ、 very big size。
โอ้ ย โอ้ย
น้า
โอ้ยสิ
おいしい、ありがとうございます。
อืม
おいしいいただきました。
อ่ะ
ありがとうございます。
เย้ ทุกคนนี่คือข้าวสามร้อยกรัมป่ะ
สองร้อยเออเออสามร้อยค่ะใช่สามร้อย
สองร้อย แล้วก็ปลาไหลแบบทั้งตัว วาง แล้วก็จะเป็นไข่แบบ
อืม
ไข่ม้วนๆเอออิตาดากิมัส
ไข่พัฟฟี่ด้วย
อือคุ้มค่าแก่การนั่งรอเดินมาหา
อืม อยากให้พี่วางหนูอยากได้ไข่พี่ไอ้ตรงนั้นนะ
อยาก
ไม่ได้อุ้ยนี่เลยนี่เลยอุ้ย หอมมาก อยากสั่งได้ไข่อ่ะすみません
はい、お伺いします。
ทามาโกะできますか Only only this one
あ、 only this one、オーダーちょっと待ってね。
เออ
เอาจริงพี่ว่าปลาไหลกับไข่แล้วก็ข้าวผัดอันเนี้ย combination เนี้ย work แล้วคือพอมีเนื้อพี่รู้สึกว่ามันมันแย่งกัน
มันหนัก
เนื้อก็อร่อยปลาไหลก็อร่อยแต่ว่ามันมันหนักแล้วข้าวก็เป็นข้าวผัดซอสซึ่งทุกอย่างมันมีสีสันหมดอ่ะ
อยากจะบอกว่าปิมเป็นคนที่เปิดใจให้ปลาไหลยากมากเลยสั่งแบบเนื้อมาด้วยเพื่อให้ปลาไหลมันน้อยชิ้นแต่ทุกคนปลาไหลที่นี่เขาย่างแบบ เอางี้พี่หนูอะไม่ชอบกินอู้ <laughs> หนูอะไม่ชอบกินปลาไหลดิบๆอะแต่อันเนี้ยเขาย่างข้างนอกแบบแบบกรอบอะแล้วข้างในมันนิ่มเป็นเนื้อปลานิ่มๆอะมันไม่มีความดิบเลยทุกคน
อืม มันมีอีกอันหนึ่งนะที่ว่าอร่อยคืออันที่เราไปเกียวโตบ้านของโยเมโกะที่เราไปพักบ้านร้อยปีอ่ะก่อนที่เราจะเข้าอ่ะเราไปกินปลาไหลที่คุณป้าเขาย่างอ่ะ
อ่า อันนั้นแหละหนูเปิดใจเลยหนูแบบเปิดใจวันนั้นเลยใครแนะนำพี่มาคะ
หา
คนญี่ปุ่นหรือคนเกาหลีคะ
ไม่เวลาเราหาอะไรพวกเนี้ยเราหาแฮชแท็ก foodie
อืม
มันจะมี foodie ของแต่ละพื้นที่ที่เขาจะแบบมา up กัน
มาแล้วทุกคนทามาโกะจึ้งเลยไหมคะทุกคน อุ้ยดูเนื้อดิแล้วความเด้งดึงอ่ะ อันนี้คือดึงดึงดึงเลยนะคะ อืมข้างในนุ่มแบบ นุ่มมากอ่ะแล้วหอมมาก
ระหว่างนี้กินกันไปก่อน แต่ทุกคนข้าวเหลือนะ
อุ้ยมัน
กูไม่ไหวกับสองร้อยกรัมเองให้กี่ดาวอย่างนี้ดีกว่า
เต็มสิบเหรอคะที่นี่หนูให้สิบคะแนนไม่มีอะไรจะหัก จริงๆนะคะ บริการจึ้ง อาหารจึ้ง ติดตรงที่ว่ามันเยอะไป แต่มันก็เป็น portion ที่ถ้าเราไม่ได้กินอะไรมาก่อนเราอาจจะกินหมดนะพี่ สมมติเป็นมื้อแรกของเราเลยอะ
เป็นไปได้
แต่ถ้าใครไม่ชอบข้าวมันอะอาจจะไม่ชอบนะพี่ เพราะว่ามันมีความมันนิดนึง
อืม ข้อสรุปร้านนี้คือ portion มันใหญ่ ใหญ่กว่าที่เราคิด ปกติอะ search มา portion ของญี่ปุ่นเนี่ยอันละร้อยกรัมอะเหมือนเมื่อวานที่เราไปกินร้อยกรัม
เล็ก
อันนี้ไม่ใช่ร้อยกรัมนะ
ๆ อันนี้ไม่มีทางเลยอะ
ที่น้องยัง ภาพรวมแล้ว ราคาต่ออันเนี่ย อันของพี่เนี่ยประมาณสองพันกว่าเยนใช่ป่ะสองพันห้าป่ะสองพันห้าสองพันหกประมาณห้าร้อยบาทเออคิดว่านะประมาณประมาณนั้นเดี๋ยวไปคิดราคาให้ให้ดูอีกทีถ้าถามว่าภาพที่มันได้อะราคากับภาพอะสอดคล้องกันเลย
อืม
ไปหนูเมีย
あなたの名前は何ですか？
具志堅具志
กุชชี่
具志
กุชชี่เขาชื่อ กุช
G U S S I
โอ
โอ้กุชิ
้กุชชี่
<laughs>
ありがとう。
My sister like you นะ
อุ้ย My sister like you เลยเหรอ
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบายอุ้ยเขายังย่ออยู่ แกฉันชอบคนญี่ปุ่นเพราะอย่างนี้แหละ
วอกแวก
ทุกคนกินตามรางรถไฟวันนี้นะครับโอซาก้า station จริงๆแล้วอ่ะมันมีทั้งโอซาก้าทั้ง Umeda เออแล้วก็หลายๆสถานีเนี่ยรวมๆกันอยู่
Umeda
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเดินห่างกันไม่เกินแบบร้อยสองร้อยเมตรนะ อากาศก็ดีในช่วงเวลานี้ ใครที่มาแล้วหาอะไรกินไม่ได้เนี่ยคุณเกาะรางรถไฟไว้ก่อน ยังไงก็มีร้านอาหารอร่อยๆไว้เจอกันใหม่ในกินลับๆเออไม่ใช่กินตาม อันนี้ก็ไม่ใช่อีก
เมื่อกี้พี่พูดว่ากินตามเมื่อกี้
วอกแวก อ่ารายการอะไรก็ได้ครับนั่นแหละครับไปบาย
วอกแวก